สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่ขบวนรถไฟ Sakura Express นะคะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราจะขึ้นรถไฟตู้นอนนะคะ ไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัดกันค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็เตรียมเป็นกระเป๋าเดินทางไว้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อตั๋วกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อตั๋วรถไฟกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟยังไม่ออกเดินทางนะคะ ทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อตั๋วด้านหลังเราเลยกันค่ะทุกคนไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วรถไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั๋วรถไฟของเรานะคะ อยู่โบกี้แรกเลยนะคะทุกคนเป็นห้องที่1นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีเป็น ที่สำหรับขายอาหารด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูรถไฟทั้งขบวนกันเลยค่ะทุกคน จะเป็นโบกี้ทั้งสองสีนะคะ จะเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะสำหรับไปกลับนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนั่งรถไฟไปกลับนะคะ ส่วนโบกี้สีแดงนะคะก็คือสำหรับเป็นตู้นอนโดยเฉพาะเลยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลย เราอยู่ที่ โบกี้สีแดงนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะทำการไปขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าใกล้เวลา 10 โมงแล้วนะคะ รถไฟจะออก 10 โมงนะ สวัสดีผู้โดยสารทุกคน ในเวลา 10:10 น.รถไฟขบวนซากุระเอ็กเพรส จะออกเดินทางในเวลาต่อมา ขอให้ผู้โดยสารทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนดูเหมือนว่ารถไฟซากุระนะคะ จะออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคนใกล้เวลา 10 โมงแล้ว เดี๋ยวเรานะคะรีบขึ้นไปนั่งโบกี้ของเราเลยดีกว่านะคะ เป็นโบกี้สีแดงนะคะ ทุกคนไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันเลยนะคะ โอ้โห ขบวนนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนคอยดูแลที่สถานีรถไฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คือฉันจะมาเป็นโบกี้ตู้นอนห้องหนึ่งนะคะอ๋อเข้าไปได้เลยครับ นี่เลยครับ เข้าประตูบานนี้ไปก็จะเจอห้องแรกแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเข้าไปในห้องของเรากันเลย อันนี้นะคะก็เป็นห้องของเรานะคะทุกคน โอ้โห ห้องแรกเลยนะคะ นี่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอุ้ยทุกคนห้องเราเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูสิมีทีวีด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแอร์ด้วยนะคะ ทุกคน โหดีมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าราคาแพงเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีวิวให้มองข้างนอกด้วยนะคะ เป็นวิวทะเลนะคะ สวยมากๆเลย ไปค่ะ เราจะวางกระเป๋านะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมขบวนรถไฟทั้งโบกี้นี้กันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เราจะพาเดินทั่วทั้งขบวนรถไฟเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน โอ้โห เป็นห้องน้ำรวมแบบนี้เลย นี่ ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าทางเดินเนี่ยแอบแคบไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าห้องเนี่ยสบายมากๆเลย ก็จะพาทุกคนไปดูกันเลย โอ้โห ห้องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ล็อกประตู โอ้เขากำลังเต้นแบบหัวโยกกันอยู่เลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ น่าจะมีความสุขมากๆ แต่ว่าเราจะไม่รบกวนเวลาเขาดีกว่านะคะ ไปทุกคนเราจะเดินพาเดินดูทั้งขบวนเลยนะคะ ทุกคน ก็จะมีเป็นแขกคนอื่นๆนะคะ เขาก็กำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ไปค่ะ อุ้ยตรงนี้เนี่ยมีคนคอยดูแลควบคุมด้วยนะคะ ดีมากๆเลย โอ้โหทุกคน อันนี้คือขบวนโบกี้สีน้ำเงินนะคะ ทุกคน นี่ที่เราบอกว่าเป็นห้องที่แบบเป็นโบกี้ที่เขาแบบไปกลับนะทุกคน แล้วทำไมแบบโอ้โหเขาจัดปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังมากๆเลย โอ้โหกำลังเต้นสะบัดกันอยู่เลยนะคะ สงสัยเนี่ยน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะทุกคน สุดยอด บางคนเนี่ยเต้นแบบลืมเลยว่าจะไปที่ไหนนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีเป็นโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปรีวิวยันท้ายขบวนกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเราสามารถเดินได้ทั่วเลยนะคะทุกคน มีพนักงานอยู่ด้วยนะคะ ทุกคน เป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟนะ ห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องอะไรกันนะ โอ้โห ทุกคนเป็นห้องครัวค่ะทุกคน นี่มีเชฟคอยทำอาหารให้พวกเรารับประทานกันด้วยนะคะ โอ้โห ดูนะคะ อันนี้เป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นปกติเลย แล้วก็โอ้โหเรามาถึงจุดที่แบบท้ายขบวนแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะทุกคน ทุกคนคะดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟนะคะกำลังออกเดินทางไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไป รับประทานอาหารเย็นกันดีกว่านะคะทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคนไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นพนักงานนะคะไปเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันเลยตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังกินส้มอยู่นะคะทุกคนโอ้โหส้มเนี่ยหวานมากๆเลยนะคะเนี่ย และตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังกินไข่ยัดไส้อยู่นะคะทุกคนอร่อยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ดึกมากๆแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะขอตัวนะคะไปนอนก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยออกเดินทางตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงที่จุดหมายเราเลยนะคะและตอนนี้เนี่ยข้างนอกรถไฟนะคะก็คือมืดมากๆเลยนะคะทุกคน นะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะขอตัวหลับก่อนนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วตาปือไปหมดแล้วเนี่ยง่วงมากๆเลยดูสิดูตาฉัน ไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะนอนกันก่อนเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานีรถไฟต่างจังหวัดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปเยี่ยมคุณยายกันเลยโอ้โหหลังจากที่เดินทางเป็นแบบโบกี้ตู้นอนมานะคะทุกคน ไปค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะคะช่วยกันกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยว EP หน้านะคะทุกคนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตในต่างจังหวัดกับคุณยายกันค่ะทุกคนรอชมคลิปได้เลยนะคะ